Plank แอปออกกำลังกายสำหรับ Android ยินดีต้อนรับสู่ Plank แอปออกกำลังกายที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายการออกกำลังกาย หากคุณกำลังมองหาวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและพัฒนาสมรรถภาพของคุณ Plank คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ ขึ้นอยู่กับระดับการฝึกของคุณมี 3 ระดับความยากทุกวันโหลดจะค่อยๆเพิ่มขึ้น หลังจากที่คุณทำแบบฝึกหัดทั้งหมดเสร็จแล้ว เราแนะนำให้คุณเพิ่มระดับความยาก ไม่ว่าคุณจะต้องการเผาผลาญไขมัน ปรับปรุงท่าทางของคุณหรือเพียงสร้างกล้ามเนื้อ Plank จะช่วยให้คุณได้รับผลลัพธ์ที่คุณต้องการ